สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็ snow ตกเยอะนะคะ snow ตกเยอะมากๆเลยวันนี้แล้วก็อากาศก็หนาวนิดหน่อยสำหรับพี่นะตอนนี้คือปรับสภาพได้แล้ว วันนี้ snow ที่ไม่สามารถจะเดินออกจากหน้าบ้านได้นะคะ เลยวันนี้ก็มาทำความสะอาดตัก snow ออกนะคะตัก snow ให้เป็นทางเดินนะคะ นี่นะคะทุกบ้านเขาก็ทำกันแบบนี้ค่ะ ตามพี่จิ๋มไปดูค่ะ สนุกดีนะคะ ตอนนี้พี่จิ๋มก็ทำความสะอาดนะคะ แถวแถวบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือตัก snow ให้มีทางเดินนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ snow มันจะหนานะคะ แล้วรถของพี่ก็จอดอยู่ตรงนู้น มันไม่สามารถที่จะขับรถออกมาได้ เดี๋ยวพี่จิ๋มจะใช้เครื่อง machine นะคะ ตามพี่จิ๋มไปดู ว่าพี่จิ๋มใช้เครื่อง machine เอา snow ออกยังไงนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ น้ำแข็งที่พี่เอาออกนะคะ ก็เป็นถนนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัก คลาใช้เครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลาดตัวน้ำแข็งตัวนี้นะคะ ออกไป ตอนนี้ก็บริเวณทั้งหมดนะคะพี่จิ๋มก็เอาสโนว์ออกเป็นทางรถสามารถวิ่งได้แล้วนะคะ แล้วตอนนี้อันสุดท้ายแล้วค่ะคือคลาดนะคะ คลาดเอาไปทิ้งข้างถนนค่ะฝั่งนู้นนะคะไม่ต้องเดินไปหมดนะคะ นี่นะคะ โอ้ย เสร็จแล้ว เดินทางสะดวกแล้วตอนนี้นะคะ นี่ก็คือที่จอดรถนะคะ2คันค่ะ ในห้อง หลังหนึ่ง แล้วก็จอดอีกคันหนึ่งไว้ข้างใต้นี้นะคะ แล้วก็เวลาขับรถออกมาเนี่ย มันจะลำบากเพราะว่าสโนว์มันท่วมเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้แล้วก็2หลังนะคะ ที่จอดรถ แล้วก็มาดูทางเดินกันค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้สโนว์หนานะคะ หนากับถึงบ้านเลยค่ะ อันนี้ก็ทางเดินพี่จิ๋มก็ นี่นะคะ ทางเข้า นี่สะดวกแล้วตอนนี้ เมื่อกี้เต็มเลยนะคะ สโนว์ขึ้นถึงหน้าบ้านเลยค่ะ นี่นะคะ นี่บริเวณทั่วไปนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปเดินหรือออกกำลังกายข้างนอกนะคะ เพราะว่าจะจัดสถานที่ออกกำลังกายที่บ้าน <laughs> โอเค ภารกิจของพี่จิ๋มนะคะ <laughs> เอาน้ำแข็งออกจากข้างบ้านแล้วก็ที่จอดรถแล้วก็ทางเดินนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทำเวลาก็ประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ ก็หลายคนถามพี่จิ๋มมาบอกว่าไม่หนาวเหรอคะ ไม่หนาวค่ะ เพราะว่าข้างในพี่จิ๋มใส่เสื้อนะคะ3ชั้น แล้วก็ใส่แจ็คเก็ตตัวหนาอีกตัวหนึ่งค่ะ บางคนก็เห็นว่าพี่จิ๋มอ้วนไม่ได้อ้วนค่ะยังปกตินะคะ ก็คลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆเห็นว่าสโนว์เวลามันมีเยอะๆแล้วเนี่ย เราจะต้องทำยังไงที่บ้านนะคะ เพื่อเราจะได้ขับรถออกสะดวกแล้วก็เดินได้สะดวกค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ